สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามา เยี่ยมชมเที่ยวชมนะครับ องค์หลวงพ่อท่านคล้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในโลกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสวยมากอลามงามตามากที่อยู่ที่ บ้านโคกยางนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเรามาดูกันนะครับดูดิครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ครับโอ้โห อยู่สวนขันนะครับวัดราชบำรุงของเรานะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมพามาดูใกล้ๆนะครับโอ้โห มาขอพรพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เกจิชื่อดังนะครับ ยุค สมัยร.9นะครับเพราะว่าสมัยรัชกาลที่9ท่านมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสมัยร.5ก็จะมีเกจิดัง หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเกจิดังอยู่จังหวัดปัตตานีแต่ว่า พอยุคสมัยที่2นะครับก็จะเป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับเราไปดูประวัติใน YouTube ได้เลยนะครับก็ เป็นที่เคารพสักการะของคนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับดูครับสาธุนะครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับจะมาบูรณะทางขึ้นให้หมดเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ พ่อท่านคล้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเราพามาชมกันนะครับ อยู่ที่นะครับวัดราชบำรุงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูครับโออามากนะครับโอ้โหหรือทองเหลืองอลามนะครับ ก็น่าสักการะจริงๆนะครับ สวยงามนะครับเรามาดูด้านข้างนะครับ สวยจริงๆนะครับ โดนแดดก็สวยนะครับนี่ครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สูงหลายเมตรนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านมา เยี่ยมชมมาเที่ยวนะครับ บ้านโคกยางนะครับน้ำตกหนานจนนะครับมาไหว้วัด ที่วัดสวนขันวัดราชบำรุงมาไหว้พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ มาบูรณะแล้วก็มาช่วยพัฒนาเสร็จแล้วก็ไปวัดไอ้ไข่ก็ได้นะครับแล้วก็ ไปเที่ยวทะเลท่าสลานะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่มากนะครับ ครับนี่ครับ พ่อท่านคล้ายนะครับเกจินะครับอันดับแรกอันดับหนึ่งก็คือ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เมื่อยุคร.5 อันดับที่2นะครับ ก็พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ จะอยู่ในยุครัชกาลที่9นะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับ เคยมาประทับที่นี่นะครับ ก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับ เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะอำเภอฉวางนะครับ อยู่ที่วัดสวนขันนะครับ แล้วก็วัดลาดบำรุงนะครับ ก็ใครที่มาแวะเยี่ยมเยียนนะครับ สามารถนะครับ มาวัดไอ้ไข่ได้ แล้วมาแวะที่วัดสวนขันนะครับ มาสักการะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เป็นเกจิชื่อดังนะครับ ให้โชคให้ลาภให้ความปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างนะครับ งวดนี้ นะครับ ขอเต็มๆแล้วกันนะครับ จะช่วยบำรุงศาสนสถานนะครับให้นะครับเนาะ ก็ใครที่มาก็ ขอให้ทุกท่านมาแวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่น้ำตกที่อยู่ หนานจนนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ มาดื่มกาแฟที่ลินนะครับลินคอฟฟี่ แล้วก็ไป อำเภอแถว ช้างกลางพวกนี้จะมีร้านกาแฟที่สวยนะครับ สวยเหมือนกับ สวยกว่าเพชรบูรณ์อีกนู่นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเนาะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ นี่องค์สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านมาเที่ยวเยี่ยมชม นะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่วัดราชบำรุงนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ก็บินมาที่นครศรีธรรมราชบินเสร็จนะครับ ก็ มาวัดไอ้ไข่วัดไอ้ไข่เสร็จมานอนพักทะเลทะเลเสร็จก็เข้ามาวัดสวนขันสวนขันเสร็จไปกินร้านกาแฟร้านลิน หรือร้านกาแฟอื่นนะครับ ที่ลานสกา นะครับ แล้วก็มาขึ้นเขาศูนย์มาดูทะเลหมอก นะครับ ก็วนไปสุราษฎร์ธานี ก็ไปขึ้นเครื่องบินอยู่สุราษฎร์ธานีก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ชมนะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับ นี่คือวัด ราชบำรุงนะครับ นะครับ สงบเงียบนะครับ ภายใต้ภูเขาป่าไม้นะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆนะครับ ตั้งตางานอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ